สวัสดีครับจาก joystickthai.com นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวจอย BETOP Asura รุ่นไร้สายนะครับ ก็สำหรับตัวนี้มันมีอะไรดีบ้างก็คือมันไม่ต้องใช้ถ่านแบบ Xbox 360 นะฮะ คือแบบพวก Xbox มันจะใช้ถ่าน AA 2 ก้อนใช่ไหมอันนี้ก็คือมันจะชาร์จแบตได้เลย ก็คือเสียบกับคอมแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ ก็สำหรับจอยตัวนี้นี่มันจะมีฟังก์ชันพิเศษอีกก็คือมันจะใช้งาน Android ได้นะครับ ใช้งาน Android ได้ แล้วก็ใช้กับ เครื่อง PS3 ก็ได้ด้วย แต่ว่าจะใช้งานกับ Xbox 360 นี่ไม่ได้นะครับเนี่ยใช้งาน Android ได้ PS3 ได้ แต่ว่า วิธีการใช้งานยังไงผมไม่เคยลองเหมือนกันเพราะผมไม่มีเครื่องนะฮะแต่ว่ายืนยันว่าใช้งานได้แน่นอน ทีนี้แกะกล่องมาครับผม หน้าตาประมาณนี้เอาถุงพลาสติกออกก่อน อุปกรณ์ข้างในมันก็จะมีพวก คู่มือนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากไม่ได้อ่านอยู่แล้ว แล้วก็สายชาร์จนะก็คือจะใช้สายอันนี้ชาร์จไปกับตัว PC ได้เลย เวลาที่แบตมันหมดหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวจอยจะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะอันนี้ผมหยิบสีขาวมาให้ดูกัน เอาเผลอไปกดเปิดเฉยเลย ไฟก็เลยกระพริบนะไม่มีอะไร แล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ตัวเล็ก วิธีการใช้งานนะครับ ไม่มีอะไรมากฮะเหมือน Xbox 360นะฮะก็คือเสียบตัวรับสัญญาณเข้าไป ถ้าใครที่ใช้ Windows 7 ขึ้นไปนี่มันจะเจอเองอยู่แล้วนะ พวก driver อะไรอย่างเงี้ยมันจะ detect เองอยู่แล้ว Windows 7 ขึ้นไป Windows 8.1 อะไรอย่างเงี้ย ส่วนถ้า XP นี่เราก็ต้องลง driver นะครับ ลง driver ของ Xbox 360 นะฮะโหลดได้จากเว็บ Microsoft นะครับ อันนี้คือเสียบไปแล้วเราลองเข้าไปดูที่ Device Manager ก็ได้ครับ คือถ้ามันขึ้นแบบประมาณว่า ขึ้นว่าเจอ driver แล้วอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยถ้ามันขึ้นว่าเจอ driver ของ Xbox 360 แล้วเนี่ยมันก็คือใช้งานได้แล้วนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคครับ ไฟตรงนี้เราก็กดเปิดมาตะกี้ผมดันไปกดเผลอเปิดไปก่อนก็คือไฟมันติดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือใช้งานได้ละ ทีนี้ต่อไปก็ บางคนสงสัยว่าไอ้ไฟมันมี4ช่องใช่ไหมพี่มันจะต่างกันยังไงอะไรเงี้ยก็คือ ถ้าเราใช้งานแบบระบบ Xinput นะก็คือแบบเหมือน Xbox 360 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราใช้งาน กับ PC อย่างเงี้ยไฟต้องติดที่2ช่องบนนะก็คือ P กับ X นี่ครับ P กับ X แต่ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนเล่นเกมพวกเกม Emulator หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราเล่นในคอมเราก็อาจจะกดเปลี่ยนโหมด คือมันจะมีทั้งหมด3โหมดนะครับ เรากดปุ่มเปิดค้างไว้ รอแป๊บหนึ่งฮะค้างไว้แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับมันก็จะสลับโหมดไปเป็นอย่างอื่น คือเป็น Direct input หรือเป็น อะไรโหมดที่มันไว้ใช้กับ Android หรือ PS3 หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ต้องลองกดดู ส่วนกับคอมนี่ให้มันติด 2 ช่องบนนะครับ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งอันนี้คือใช้งาน PC แล้ว ทีนี้ เรามาดูขั้นต่อไปนะครับ ดูว่ามันต่างกับ Xbox 360 ยังไงบ้าง เอาลักษณะภายนอกก่อนนะครับ ก็คือ ขนาดของ BETOP มันจะใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ นิดเดียว ส่วนเรื่องวัสดุการประกอบอะไรเงี้ยผมว่ามันจะพอกัน แล้วก็น้ำหนักนี่อันนี้มันจะเบากว่านะครับ BETOP จะเบากว่า แล้วก็พวก RB RT อะไรเงี้ยผมว่ามันก็พอๆกันนะไม่มีอะไรมาก ทีนี้มาดูตรง Analog ครับ Analog ของอันนี้นี่มันจะสูงกว่านะเห็นไหมก้านจะยาวกว่า ส่วน Xbox มันจะเตี้ยกว่านิดนึงนิดเดียวครับ ส่วนเรื่อง D-pad วัสดุเหมือนกันนะครับ D-pad มันก็เป็น 360 เหมือนกัน เหมือน Xbox หมดเลย ก็คือกดอะไรไปมันก็ไปทางนั้นนะฮะ ทีนี้มาดูตรงโปรแกรม Xinput Test นะครับ ที่ผมเอาไว้ test กับพวกจอยอะไรเงี้ยว่ามันปกติหรือเปล่า เดี๋ยวเอาให้ดูไว้ใกล้ๆครับ อันนี้เป็นข้อที่มันแตกต่างจาก Xbox นะ โอเคเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ ที่ Xinput Test นะมันจะ ตัวเลขจะอยู่ที่เลข0เห็นไหมตรง Analog ก็คือแบบเนี่ย เราเล่นหรืออะไรไปอย่างเงี้ยแล้วเราปล่อยมันก็จะกลับมาที่เดิมตลอดนะครับ คือมันจะไม่เบี้ยวเหมือน Xbox 360 นะครับ คือมันจะกลับมาที่จุดศูนย์กลางของมัน ไม่ว่าเราจะกดไปยังไงก็แล้วแต่ เห็นไหมครับ กลับมาศูนย์หมดเลย ส่วนเรื่องระบบสั่นอะไรคงเหมือนกันปกติ เรื่องD-pad นะครับ D-pad นี่มันก็เป็นธรรมดาของจอยระบบ X input อยู่แล้ว ก็คือเรากดลงใช่ไหมถ้าเราทิ้งน้ำหนักลงก็จะลง แต่ถ้าเราเกิดเทไปทางซ้ายนิดนึงขวานิดนึงเงี้ยมันก็จะเอียงไปทางนั้นนะเป็นเรื่องปกติของจอยรุ่นใหม่ พวกระบบ X input อยู่แล้ว ถ้าเป็นพวก Direct input มันก็จะไม่เอียงใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้จอยมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เราดูอนาล็อกของ BETOP ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูของ Xbox บ้างครับ โอเค เดี๋ยวถอดออกมาก่อนนะครับ เวลาหาสัญญาณไม่เจอไฟก็จะพลิกแบบนี้ครับ คือต้องไปดูที่ driver ปกติหรือเปล่า เฮ้ย เอาเสียบผิดอีก เดี๋ยวผมจะเอาของ Xbox 360 ให้ดูนะครับ ว่าอนาล็อกเป็นยังไง นี่เสียบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆเห็นไหมฮะ ตรงอนาล็อกเห็นไหมครับ มันจะไม่กลับมาจุดศูนย์กลาง เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของมัน ส่วนเรื่องความยังไงเขาเรียกว่าอะไรแรงหน่วงของอนาล็อกนี่ผมว่ามันก็ จริงๆมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่า feeling หรือความรู้สึกนี่ อันนี้มันจะออกเบาๆกว่าเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะก้านมันสูงกว่า มันก็จะเบากว่าดูเบากว่านิดนึงนิดเดียว ส่วนถ้าถามว่า ถามว่าไหนดีกว่ากัน ผมว่ามันแล้วแต่คนชอบมากกว่าครับ คือ2ตัวนี้มันทำมาตีกันอยู่แล้วครับ มันอาจจะเหมือนแบบ ถ้าเทียบกับรถก็จะเป็นแบบHonda กับ อะไรวะโตโยต้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเป็นแบรนด์ที่มันตีคู่กันมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นยี่ห้อที่ตีคู่กันมาทำแข่งกันประมาณนี้นะ ก็คือมันจะ ไม่ได้ดีไม่ได้เสียอะไรกว่ากันเท่าไหร่ มันแล้วแต่คนใช้แล้วแต่คนถนัดมากกว่า ทีนี้มาดูการใช้ในเกมกันนะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายไม่มีอะไร ในเกมนี้เข้าไปใช้งานครั้งแรกนี่มันก็ปกติครับ ใช้เล่นท่าเล่นอะไรได้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ สับขาหรือว่าหมุนตัวหลอกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมเล่นท่าไม่ค่อยเป็นนะ กดมั่วๆ ก็คือไปฝึกการใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เรื่อง delay อะไรไม่มีครับ ใช้งานได้ลื่นไหล ไม่มีอะไร ไม่มี delay นะครับ เหมือน Xbox 360 ทุกอย่างเลย แล้วก็ ถามว่าตัวไหนมันดีกว่ากัน ระหว่าง2ตัวนี้ ถ้าสำหรับผมนะ ผมเป็นคนใช้ Xbox 360 ผมก็ถ้าจะซื้อจอยใหม่ ผมก็คงจะเลือก Xbox 360 เพราะผมใช้จนชินมือแล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่อยากลองดูอะไรเงี้ย ก็เอาไปใช้กันได้ครับ คือมันก็ต้องฝึกให้มันถนัดมือให้มันชินมืออะไรเงี้ย บางทีอาจจะชอบตัวนี้มากกว่าก็ได้ ใครไปรู้นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือแบบอย่างที่รู้กันใช่ไหม มันก็ จะไม่ต้องใช้ถ่าน ไม่ต้องคอยเปลี่ยนถ่านอะไรอย่างเงี้ย สัญญาณก็มันก็ไม่มีหลุดอยู่แล้ว ถ้าถ่านมันไม่หมด วิธีชาร์จก็เสียบเข้าไปอ่ะ PC ได้เลยครับ สายชาร์จเสียบเข้าไปได้เลย พอชาร์จเต็มเดี๋ยวไฟมันจะดับเอง หรือจะชาร์จไปเล่นไปก็ได้นะครับ ข้อดีก็คือมัน อย่าง Xbox นี่มันก็ ผมขายอยู่ที่ 1,770 ใช่ไหมรวมส่งตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1,400 รวมส่ง ราคาต่างกันประมาณ 300 เกือบ 400 บาท แต่ว่าไม่ต้องใช้ถ่าน ถ่านไม่ต้องเลย ระยะเวลาในการเล่นก็ประมาณ 12-20 ชั่วโมงนะครับ ที่ทางผู้ผลิตเขาบอกผมมา แล้วก็เวลาชาร์จประมาณ 7-10 ชั่วโมงก็แล้วแต่ครับ ประมาณนี้ถ้าสั่นเยอะก็อาจจะหมดเร็วกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือ ถ้าใครอยากได้จอย wireless ที่ราคาไม่แพงมากก็ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งครับ ก็คือตรงนี้ไฟมันจะมีปกตินะ สำหรับคือมันไม่ต้องเปลืองถ่านอะไรเงี้ย ก็อย่างเมื่อก่อนผมเล่น FIFA Online ไปหาซื้อจอยมาได้ wireless มาต้องมาซื้อถ่านชาร์จอีกก็โอ้โห เล่นเกมเดียวแม่งล่อไป 2,000 กว่าบาทก็ผมว่ามันก็แพงเกินไปหน่อย อันนี้ก็รวมส่ง 1,400 ก็จบเลย ใช้งานได้ดีเหมือนกัน ก็วันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ